แล้วพวกกูก็อยู่เยอะวะเนี่ย ข้างขวา แจ็ค นครบาล2ห้องนอนห้องน้ำห้องส้วม
สภาพ เฮ้ยลุง
อะไรไหน
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยกลับด่วนเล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 ย กลับด่วนเลย ไหวอยู่แหละ
เฮ้ย
เพื่อนบัมช่วยอยู่เพื่อนบัมช่วยอยู่เพื่อนบัมช่วยอยู่
แดง
รีบออกเลยครับออกเลย
จะเล่นอยู่เยอะ คน
50เห็นนะ50ป่ะ
สายหน้าแตก
สายหน้าแตกสายหน้าแตก
โอ้ย
ขังโยโย่ไอ้เนี่ยเคยเล่นปะ เคยเล่นขังโยโย่วะเนี่ยกู อย่าเยอะเหลือเกินเนี่ยสัตว์ ตามมาหลุดมาไอ้สัตว์หนึ่งอะหลุดมา รอมึงเอง จอดด้วยมาดิ ไอสัตว์ชนแล้วหนีเฮีย โคตรไก่ ไม่เท่าไหร่ กูอะกล้าแรกอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงกล้าแรกหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งอะ กูด่าพอปะทะบอกแค่นี้ ตำรวจมึงเอาหน่อยดิเหี้ย29 คนนะเว้ย แม่งตามกันโคตรเยอะตามเป็นเงาเลย เยอะจุง แล้วพวกกูหายไปไหนวะเนี่ยเหี้ย น้ำมันจะหมดไอ้สัตว์ ชิบหายละ น้ำมันแป๊บ บ้านเด๋อฮะ
คุณลุงที่ทำให้ผมได้เลิกเล่นเกมมาติดลุงแทนครับ
ใช่เหรอครับติดผมเหรอ ดีเลยดีเลยแต่เราจะได้ไม่ต้องหัวร้อนแทนเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่หัวร้อนแทนให้ทุกคนเองครับ ผมเสียดายเนาะมันน่าจะแบบ เป็นคนดูแล้วก็ได้รายได้ด้วยอะไรประมาณนี้เนาะแม่งเป็นเหมือนงานอะอย่างผมอะผม stream ผมก็ได้เงินถูกต้องไหมอะน่าจะเป็นคนดูแล้วได้ตังค์ด้วยเนาะเนี่ย โลกสมัยมันน่าจะเปลี่ยนไปได้แล้วแบบเนี้ย ไปแล้วนายตีอะพิชีโบอะ หมดแล้ว มันเล่นลายบ้านน่าจะ4 ศพ 5 ศพประมาณ5เคสอะจากเยอะถือว่าโอเคอยู่ครับไม่แย่ ผมก็ช่วยได้3เคส ได้อยู่ ยังดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย ถ้าผมไม่คิดหนีออกมานะผมโดนไปแล้วตรงนั้นอะ ถือว่าตัดสินใจได้เฉียบขาด
สวัสดีครับ
ทำไมมันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจุงกี่คนเนี่ย
พี่ไทยสวัสดีฮะ
ครับลุงหนึ่งเหรอ ครับ
กี่คนนับดิของเราอ่ะ
สวัสดีครับลุง
สี่ครับตอนนี้ครับสี่ครับสี่ห้าคน
ผมไม่ได้เอ่ยนะครับผมติดคุกครับ
ห้าสี่คนครับลุง
มันกระทืบในคุกมา
กี่คนนะ
สี่ครับของเราสี่คนครับ
เหมือนยังเหลืออีกนะลุงในบ้านเขาอะ
เหลือมึงโดนเล่นลายไหนกันอะ
ลุงขอตังค์1,000
ลายบ้านครับ
ลุงแล้วขอตังค์1,000จะล่วงแล้ว274 274ครับไอ้ไทยเรียกอะไรเอาเนื้อไป
ผมเลข174ครับพี่
ใครเอาเนื้ออีกเจมาเลขอะไรเจมา
78 78 78
ครับ ขออันหนึ่งดิพี่ เลข153ครับพี่
ต่อไปเนี่ยอย่าโดนเพิ่มเลย กูช่วยได้3
คนเยอะโดนเยอะมากเลยลุง
ใครเอา taser ใครเอา taser ใครเอา taser
ยากัน taser ใครจะเอา
ผมมีแล้วครับ
ผมขอ
78ครับ78 78
เลข153ครับ
78กับ153นะแป๊บนึง
แล้วเปิดมี
ซิลิกิกมาละกะ
สวัสดีครับพี่โมโห
เมลอนมาอีกหนึ่งครับลุง
สวัสดีครับพี่
กะปี้
อย่างนี้ต้องให้น้ำเกลือก่อน
แดกเฉยเลยสัตว์
ขอสบู่กับเงินด้วยครับ
เฮ้ยผมมีขวด เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
น้ำพอมีสัก1,000ไหมครับ
บอยเลขอะไรครับ
ไอตีไปไหนอะไอตีอะ
เดี๋ยวกดให้ได้เดี๋ยวกดให้ได้
อ๋อนครบาลดีเจียวนครบาลนี่หว่า
ใครเอายากัน taser อะ
ผมครับเลข
อะไรครับ
เลข1153ครับ
ใครว่ามาตู้ปลาหน่อยครับเป็นชิ้นหมดนะ
มีอะไรกูหายไปแล้วไอ้เหี้ย
มีใครหายปะมีใครหายปะ
ไม่ปูผมหายแล้ว
เนี่ยไม้ภูหาย
เลขอะไรพี่
หายอะไรอีกแล้วก็อะไรอีก
คนเดียวครับ
ไม่มีแล้วครับ
เหลือบัตรประกันหมดเลยลุง
มันอ่าน
ลุงช่วยด้วยลุงช่วยด้วย
บางบอล
เนี่ย
ขอโทรศัพท์หน่อยไปหาโทรศัพท์
ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเล่นลายบ้านอ่ะ
ใช่ลุงเล่นลายบ้าน
เจ๊มีสบู่เปล่า
เพราะว่าตำรวจมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
78ครับระเบิด
เจ๊มีสบู่
ลุงครับลุงครับผมขอ
สบู่ด้วย
ขอสบู่กับเงิน
สบู่กับเงิน1,000ฮะ
แรก
ไอ้เป็ด
ไงพี่
เอาสบู่เงิน200ไหมพี่ดิเลข248
น้าเบิร์ดครับ ผมขอเงิน1,000ครับ
แป๊บสบู่กูไม่มี
โทรศัพท์ผมมีแล้วลุง
พี่บอลพี่รู้วอตำรวจอยู่ใช่ไหม
อย่างนั้นเลยวะ
รู้
เพราะเนี่ยเขาถามกันอยู่ว่าพี่ว่าตำรวจเลขอะไร
สบู่ด้วยครับนะ
กี่อันนับมาดิกี่คน
ครับนะรบกวนด้วยฮะขอบคุณครับ
อะไรพี่
ทั้งหมดที่เพิ่งเข้ามาน่าจะ5ครับ5ก้อนเลย
5 ขวดเอา5 ขวดเอายากัน taser 5 ขวด
144โอเคพี่
ใครเอาโทรศัพท์บ้างครับ
เป็ดมาใหม่เป็ดมาใหม่
ตีโทรศัพท์เปล่า
เอา
เลขตีเลขอะไร
วนนอนอยู่ครับรอแป๊บ
ได้
เออ
อุ้มหน่อยครับ
น่าใช่นะ
บัตรประกันมีใช่ป่ะในตู้อ่ะ
มีครับลุง
ครับ
ตู้มีครับ
มันเทรดได้ถึงกี่โมงลุงเที่ยงคืนปะ
ไม่เดี๋ยวกูมีทิกอยู่เดี๋ยวมึงรอก่อน
ไอ้ขามพี่กำลังออกนะขาม
ได้พี่ฟ้าเอาสบู่ปะ เลข
สู้ครับลุงสู้ๆครับ
ไปกด
พี่มโหพี่ JK สู้ๆครับ
เอาวันนี้สายฟ้าน้อง
เป็นไงบ้างพี่วัน
ต่ออะไรอ่ะอยู่นี่สู้ไง
มีบุกไหมครับ
บัตรประกันกี่ใบน่ะ
พี่มีสบู่ไหม
ไม่มีเลยค่ะไหวชิวไหวชิวสู้ๆพี่สู้
ขออาหารได้บ้างใครมีอาหารบ้าง
ยังไม่พังอีกกูเห็นยังเห็นไม่พังเลย
สายฟ้ามีอาหารบ้างสายฟ้า
มา
เลข
302 สบู่ลุงสวัสดีครับ
ให้พวกเรารวมเรียกพวกเรารวมดูดิว่ามีกี่คน
มีโทรศัพท์ยัง
ลุงสวัสดีครับ
7 1 2 5
ขอสบู่
รวมที่นี่ครับสบู่
เลขอะไรเลขอะไรเมลอน
124 124
เลข274ครับไอ้
สองนะ
274จอน
เฮ้ยเราเออกี่คนเนี่ย5 คนป่ะ
พี่ตีจะเอาอะไรพี่เอาอะไรหมดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
แลกบัตรประกันนะตีโทรศัพท์
มี
นี่พี่บอยอย่าโดนรอบเนี้ย
ไปโทษพี่
อย่าโดนเพิ่มเลยนะไอ้ใครที่มีบัตรประกันถ้ามึงมี
พี่บอย
แล้วเพื่อนที่ไม่มีบัตรประกันโดนอย่ากดเคส
เลขอะไรครับ
153 153
สบู่ใส่หรอมีปะอ๋อมี
เดี๋ยวกูไปบอกตำรวจไว้ก่อนว่าเคสไหนไม่มีบัตรประกัน
ตัง
โทรศัพท์
มีสบู่อีกไหมครับ
153
เฮ้ยมึงโดนได้ไง
153ขอโทรศัพท์เครื่อง
เฮ้ยไอ้แจ็คจำเบอร์โทรศัพท์เพื่อนไว้แล้วก็ไปบอกตำรวจว่าเคสไหนไม่มีบัตรประกันให้มันโฟกัสกับเคสที่ไม่มีบัตรประกัน
โอเคพี่
มีสบู่อีกสักก้อนไหม
มีครับเรียกอะไรครับ
78 78ครับ ครับ
เติมมาก่อนเดี๋ยว
สวัสดีครับ
โชคซ่อมก่อนดิ
สวัสดีครับ
สนับพี่จะไปไหมเนี่ย
เรียกรวมทุกคนเลย
รวมก่อนเราต้องรวมก่อนไว้ตอนนี้
ฮะเอาไอ้นี่
มาเฮ้ยไอ้บอยใคร
เห็นว่าเอาของเห็นว่าเพื่อนเราอยู่สองตังค์น้องมีสบู่ไปเอาไป
ใครไม่มีตังค์ไม่มีสบู่มา
ทำไมขาดอะไรเปล่า
ลุงสวัสดีครับลุง
เรียกไปที่อะไรไปรับมันที่ระเบิดก่อนไป
เฮ้ย
ตามนอนเตียงอยู่นะแป๊บนึง
มีคนส่ง
พี่หรือเปล่าพี่
มีคนส่งลูกไอ้กลัวเหม่ออยู่หน้าคุกมา
ไม่ได้ไม่เป็นไรฝุ่นนะไอ้เซิร์ฟกับเป็นฝุ่นนะ
พี่บอยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยทำไมคนเรามีแค่นี้อ่ะ
เลขอะไร
มีแค่นี้วะ
124ครับ
มาเลขอะไร
อยู่ข้างใน
78
ไม่มึงดูดิเหี้ยมีไม่ถึง10 คนน่ะไอ้สัตว์
ขอร่างทอง
เออว่าไง
เอามาแจกคนอื่นแจกคนอื่นเดี๋ยวเงินอีกเงินอีก
ครับผม
เฮ้ยไปนอนไปอะไรให้พร้อมนะไปนอนอะไรให้พร้อมนะ
อยู่ไหนอ่ะบางบอสไปขอมาไปขอมารอดไปขอมา
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปทุกคนไปรวมบ้านไปเจอกันบ้านไปนอนบ้านก่อนไปเจอบ้านไปเจอบ้านเร็ว
น้องน้องน้องฝั่งสองสี่
ปลาหรือตลาดสด
เต็มตัวรวมบ้านปล่อยบ้านทิ้งไปเลยมีเคสอุ้มหมอแล้วอุ้มอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับลุง
โอเค
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
ไปนอนอะไรพร้อมเดี๋ยวกูบอกแผนให้มานี่
เหมือนตึงอะไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงเหี้ยหรอกไอ้สัส
แจ็คเศร้าว่ะเราทีมงานตอนเช้าที่ไปล่าเขาอะ
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้
พี่ก็ไม่ต่างกันที่ปากฉลามหายอะพี่ไม่ต่างกันอะ
ช็อตไอ้เหี้ยบอยที่เหี้ยจริง
ขอไอ้เหี้ยบอยที่เหี้ยจริงกูก็ว่าจะฟังไปกัน
สวัสดีครับ
ท้าทายไงเราบอยท้าทายอำนาจมืด
ท้าทายไง
ใช่เหรอ
ท้าทายฤาษีไง
อะไรครับเนี่ยแบบอะไรครับเนี่ย
คู่หูไงไปกับคู่หูพี่พิงค์อะ
ที่มันถึงยุคต้องปิดจอเหรอ
อินดี้อ่ะท้าทายอ่ะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอกูยังไม่ได้ดูเลยนะ
ปากกระโหไอ้สัตว์
เห็นพวกมึงเล่ากันอ่ะ
ไอ้เนี่ยหมูผึ่งเหี้ยมึง
ฤาษีตาไฟ
โอ้โหดาวบอยไปแจกไปโง่
ไอ้พวกมึงเงียบก่อนดิแล้วมาฟังอาบน้ำอะไรแล้วออกมาแล้วมาฟัง
โอ้โหเงินแดงหมด
ลืมถือเงินแดงหมดเลยว่ะแป๊บนึง
ฟัง
มา
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปรีบเอารถออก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 ไป
จังมา ซ่อมแล้วก็รีบออกซ่อมแล้วรีบออก
เฮ้ยไหวอยู่นะไหวอยู่นะไหวเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
เข้ามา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 ไหวไหวไหวเข้ามาเข้ามาเข้ามาไหวชิวเลย
แล้วเปิดประตูให้กูหน่อย
แล้วนึงรู้มาหนึ่งประตูไหน
นี่หลังนี่
รู้ได้ยินเสียงผมแล้วใช่ปะเฮ้ยกูเปิดเองกูเปิดเองบังกูเปิดเอง
เปิดดิมึงเปิดดิไอ้บังไอ้เหี้ย
ไม่ได้ผมเปิด
กูลืมอยู่ไอ้เหี้ยว่ามันขวดมันอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้พวกเราปะเนี่ย ไม่ใช่หรอกมั้ง ถ้าใช่กระดิกหน่อย นั่นแน่เหลี่ยมนะมึงไอ้สัตว์ ไม่มันบังเอิญเจอไปว่าเนี่ยกูเพิ่งเข้าบ้านมาพวกมึงมาทันทีเลยนะแต่ก็ดีถ้าพวกกูตรงนั้นอะ ไอพวกของตู้ปลาก็ไม่โดนดัก ว่าไง
ลุงขับช้าๆนะครับมองวิวไม่ทันเลย
อ้าว
มองวิวไม่ทันเลยครับรถแรงไปอ่ะ
นี่แหละอยู่ตรงนี้เลย แจ็คพยายามให้โดนน้อยที่สุดนะ
บ้านชิวครับผมตำรวจมาครับลุง
โอเค ไม่มึงได้ศพไหมได้ศพไหม
ไม่ได้ครับผม
เพื่อนโดนห่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้เพื่อนโดนห่อไปแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้ศพนานแล้วหรือเปล่า
ไม่นานเพิ่งโดนไม่ใช่หรอโดนที่ไหนลองดูดิ
ผมครับผม
อย่าให้เพื่อนโดน แล้วก็เดี๋ยวกูจะมีทิกหนึ่งวันวางศพก่อนเดี๋ยวกูโทรมากลับ
ได้ครับ
ฟังนะ ฟัง ถ้ามึงได้เพื่อนมาแล้วใช่ไหมที่ไม่มีบัตรประกันอ่ะมึงให้มันไปอุ้มใครก็ได้สักคนหนึ่งแล้วให้มันโดนจับแล้วให้มันออกจากคุกนึกภาพปะ แล้วให้มันพยายามเอาบัตรประกันให้ได้มันได้อยู่แล้วเว้ย พยายามให้มันเป็นห่อเปห่อเฮียอะไรก็ได้เอาเวลาที่มันนานที่สุดอ่ะ
ได้
น่าจะโดนที่บ้านนั่นไงใช่ละ ถ้าไม่มีฮอทำอะไรกูไม่ได้อะ ไม่ถ้าเขาใช้กันแบบนี้ก็มันก็แปลกแล้วถ้าเขาใช้กันแบบที่ผมพูดอ่ะมันก็แปลกแล้วเว้ย
แผนนี้ดีนะลุงแต่ระวังมีฤาษีตาไฟบวกหูไฟนะนะแกก็รู้ลืม
ลุงครับ
ว่าจังได
ผมเล็ก5 นาทีเองอ่ะ ผมอยู่บ้านลุงก็ตั้ง30 นาทีกว่าๆแล้วอ่ะ
ก็พวกมึงอุ้มกันอยู่ไง
ลุงแบบ
ไอ้แจ๊ค
พอจะขับให้ผมดูวิว
พยายามช่วยเพื่อนให้ได้ไอ้พวกที่ไอ้เนี่ย
ได้ครับ
มึงพยายามเนี่ยมึงต้องพยายามไปดักจุดมันเลยเว้ยไปดักจุดแล้วไปหาตัวหลุดอ่ะมันจะอยู่อย่างนั้นอ่ะ2-3 ตัวไปเลยอ่ะให้จับคู่ไปตำรวจมาละกูต้องหนี
ได้ครับได้ครับ
เขายิงเฮ้ยเขาชนได้ไอ้เค มึงลงตรงขาวสิ เนี่ยเดี๋ยวเราก็บีบเขาลงได้แล้ว ไม่ลงไอ้เคยังไม่ลงอยู่ข้างบนกูเห็นอยู่ เออ ไม่ลงก็ไม่ลง เฮ้ย กูยิงได้ป่าวะเนี่ยยิงไม่ได้ เขายิงไอ้เคล่วงไอ้เคมันบื้อไอ้เหี้ยโอ้โหทำไมกูยิงไม่ได้อยากเป็นตำรวจ กูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้ ไอ้เคมึงบื้ออะไรของมึงเนี่ย เราบีบไม่เป็นไร
ถ้ามึงลงมามึงก็ขึ้นไม่ได้มาดิ
เฮ้ยมึงเนี่ยแหละเอาดิเดี๋ยวเราบีบ
เหี้ยตำรวจ ไม่โดนไอ้สัส
เหี้ยแรงเกิน โอ้ยเซิร์ฟ เฮียบ๊อบ
ยิงไม่โดน
ต้องไอ้นี่ R34 ด้วยไอ้นี่ R34 ด้วย R34 R34 พาวให้ด้วยพาวให้ด้วย34อ่ะ พาวยัง พาวยังอ่ะ
พาวแล้วครับพาวแล้วครับ
เกี่ยวของครับ อยู่บ้านเราเปล่า เราอยู่บ้านพวกเราอยู่บ้าน
นี่เคสเพื่อนเรานี่ลุง
อะไรนะ
เนี่ยมันกดอ่ะ
พวกมันไอ้แจ็ค หนีไปก่อนไปเล่นที่อื่นก่อน
ไม่มันกดเพื่อนเราปะเนี่ยผมขอพูดมาที่ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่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 
แป๊บเดียว
แล้วมันขึ้นที่เราอ่ะ
ไม่รู้ว่ามึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปก่อนเลย
ยานมานาคาดหรือเปล่า
ไปจอดอุโมงค์ซ่อมรถหนึ่งทีนะ
นั่งเศร้าแล้วผมเออละ20 วิ
เจอกันผู้หนุ่มน้อย
ผมอยู่บ้านครึ่งชั่วโมงอ่ะ นอนข้างเตียงอ่ะ
เออแล้วขับไปเรื่อยเลย แต่มันเห็นแล้ว ไม่รู้มันจะตามทำไม เคสเราตาม
อ๋อตกมือหรือมาแต่งลุง
ไม่มึงจอดให้มันเห็นก็ได้ ไปพากูไปพารถดิ
ได้
เป็นโดน ว่าอะไรนะ
ศพมันอยู่ในมัดแต่งครับมัดแต่งมันซ่อนศพลุง
เอาเหรอ
เพื่อนเราอ่ะ ได้ครับ
ไอ้เฮียบ๊อบแม่งชนกูกลางลำรถพังเลยเฮีย34อะ เพื่อนเราใกล้ออกยังอ่ะ
ใช่อ่ะ ใกล้แล้ว
พากูไปกดตังค์ก่อน
ได้ครับ
ไปกล่องซ่อมด้วย อ้าวเหี้ยอะไรวะ โดดลงเฉยสัตว์
ตำรวจได้ลงมาระงับบังคับในบ้านเรา หรือเปล่าถ้าไม่ระงับก็เคสเพิ่ม
กี่เคสอ่ะ
ได้แล้วทั้งหมดบ้าน
แล้วตำรวจมาได้ไงอ่ะ มีคนแจ้ง
ครับ
ใครแจ้ง
ใช่ครับ เคสอุ้มหรือเปล่าเคสอุ้ม
ไปดูดิไปดูดิ ซ่อนศพในมัดแต่งเหรอเออน่าใช่ใช่ใช่มันซ่อนศพในมัดในบ้านเรา
เดี๋ยวกูรอช่วยโซนล่าง
ปิดดีกว่าเอาจุดปิด
โอเคมึงโซนบนนะมึงโซนล่าง
ได้มันนี่อะไรเนี่ย
มึงรอช่วยโซนบนนะเดี๋ยวกูรอช่วยโซนล่าง
ไม่มีของปะอันนี้มันคือใครอ่ะ
ไปเลยแยกตัวไปเลยแกงมัน
ไอ้มันไม่มีของมีของปะ
พี่อันนี้ออกมาจากตู้ปลาครับอันนี้แยกไว้
อ๋อ
แยกไว้แล้วทำไมผมมันออกมาอย่างนี้ผมก็ต้องได้ปะ
รอตำรวจเขามาเนี่ยครับ
ใช่ไหมล่ะหมอ
เขากำลังมา
ใช่ไหมล่ะแกก็รู้อ่ะ
แกก็รู้อ่ะหมอ แกก็รู้อ่ะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง